ก็กราบสวัสดีครับ พบกับผม เคสโมบายนะ เอ้ย ไม่ใช่ KS ICE FF นะ วันนี้ก็จะมาเล่นฟรีไฟเหมือนเดิมนะ ซึ่งผมก็ได้เปลี่ยนชื่อแล้ว มาดูชื่อกัน ICEGOLDEN แล้วก็รูปยิ้มแค่นั้นเองไอ้บักรอบ ก็คือไอโกลเด้นนะนั่นเอง เปลี่ยนชื่อเป็นไอโกลเด้นนะ ภาษาอังกฤษถูกนะ คือถึงเอาชื่อนี้เพราะอะไรรู้ไหม โกลเด้นหมายถึงหมา <coughs> โกลเด้นหมายถึงสายพันธุ์ที่เป็นหัวหน้าแคนอีโวตแน่นอน ชื่อกูกันนะ ไปด่า เจ็บแม่ง ทีมเหี้ยอะไรเนี่ย เข้ามาใหม่หรือไง ไม่มี โอเคนะ <laughs> โอ้ ให้ตายเถอะพระเจ้า วันนี้เราก็มาอยู่กับนายช่อง เฮ้ย นี่คือแคนผม แล้วดูไว้ด้วยนะ ใครคือหัวแคน <laughs> ทุย ใครคือหัวแคนก็ดูเลยนะครับทุกคน นี่คือลูกแคนแปดคนนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังรับอยู่นะ ทัวร์ก็มันก็ยังไม่ถึงทีเดียว ใครคือหัวแคนดูด้วย แล้วดูชื่อผม ยาวอย่างนี้มันต้องลากแน่นอน ดูนะ มันต้องลาก เห็นไหม มันลาก ชื่อยาวขนาดนี้ เราไปเล่นในตัวเดือดตายดีกว่า และนี่ก็ไม่ถามว่าทำไมผมมีชุด ทำไมผมมีชุดเอสุดนะครับ ก็พอดีว่าผมเติมมานะครับทุกคน ผมไว้ได้อะไรนะ ก็ได้หน้ากากด้วยนะครับ จริงๆ ไฮไลท์ผมทำมีหัวคาบุกินะ แต่หัวคาบุกิผมขายไปอะ โทษที โทษที ไปต่อ ว่าจะทำไมถามผมมึงทำไมผมมีกางเกงเลยนะครับ ก็บอกเลยครับว่าผมซื้อมานะครับ มา เราไปเล่นกันเลย ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยยิงหัวคมนะครับ คิดไม่ได้มาจากปืนไม่ติด ช่วงนี้ผมยิงหัวไม่คมครับ เพราะไม่ค่อยได้เล่นฟรีไฟอะ เล่นแต่ในคอมอะ โทษที เห็นออนบ่อยๆ เห็นเล่นฟรีไฟทุกวันนะ แต่เล่นในคอมอะ ในคอมผมมันพลิ้วกว่า โทษที ในโทรศัพท์ผมก็พลิ้วนะ อนาคตนี้ผมอาจจะไปแข่ง ผมอาจจะใช้โทรศัพท์นะครับ ไม่ได้อาจจะใช้คอม ไม่แน่แข่งก็ใช้โทรศัพท์นี้โง่ หัวแตก ยัง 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 เนี่ยแม่งมันจับไม่ติดอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวดู เนี่ยแม่งหยิบปืนออกไม่ได้ หยิบปืนออกสิ สัตว์นรก ปัง ตาย พ่อมึงอะ กูใส่ชุดเอซุส มึงยังไม่คำนับกูอีกเหรอ ฮะ ทำไมพวกมึงไม่คำนับ กูคือ RUOK ตัวจริง แล้วกูก็ตาย เพราะมึงจะยิงกูนี่ ควายนรกจริง RUK ไม่ได้สั่ง แต่เหมือนที่กูไปมอด เออ ไม่ใช่มอดนะ แต่ตอนที่ผมเห็นเขาใส่รองเท้านี้นะครับ RUK ไม่ใช่ใส่รองเท้านี้ เขาใส่รองเท้าอะไรไม่รู้ล่ะ ปัง มึงตายไปแล้ว ปัง หัวไป ไม่อยากก๊อปชื่อ RUK ตาย เหี้ย ไอ้ควายนรก นี่แน่ ควาย นี่กูกำลังเล่น 4 นิ้วนะเนี่ย ตายเหี้ย ยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย เฮ้ย มึงใส่ชุด RUOK เหรอ นี่ไง เมื่อกี้มีคนแฮกรหัสผมไปนะ นั่นรหัสผมนะครับทุกคน พ่อมึงอะ ขอตายหนึ่งที ตายหนึ่งที ตายหนึ่ง กูฆ่าหกห้าตัวนี่กูจะออกจากเกมไปเล่น 4v4 นะ พ่อมึง อีกตัวหนึ่งมา เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่น 4v4 อันนี้ผมไม่ได้มอดนะครับ มันคือรหัสผมจริงๆ นะ ไม่ได้มอดจริงๆ กูบอกว่ากูไม่ได้มอดแล้วกูฆ่าห้าตัวแล้วกูก็ออกแค่นั้น เนี่ย ไอ้เหี้ย กูขอยิงไอ้ชุดเอซุสก่อน ไปไหน มึงคิดว่ามึงชุดเอซุสไม่โหด ควาย เอ้ย โง่ ไม่ใส่กางเกงไอ้ควาย เราจะพาไปชุดดูสุดเดชุดนะครับ แล้วกูจะเปิดคอมทิ้งไว้ทำอะไรเนี่ย เพื่อเล่นฟรีไฟนะครับ เดี๋ยวไปจะไอ้เหี้ย จะพาไปดูจุด A จุดนะ ชุดที่ผมใส่นั่นก็คือชุดนี้นะครับ ผมมีชุดหลายชุดนะ ชุดนี้ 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 เฮ้ย นี่ชุดนี้ นี่ชุดนี้นะ นี่ถาวร เอาชุดนี้ด้วย นี่ มีชุดหลายชุดนะ นี่ นี่ชุดนี้ด้วย นี่ แดงๆ โก้ไหมล่ะ แล้วชุดเอซุสธรรมดานะ เอซุสขาวดำก็ขาวดำนะ ที่ผมใช้น่าจะเป็นอันนี้นะ อันนี้ ใช้ มีลายสักด้วยนะ ปกติ GM จะไม่มีลายสักนะ อันนี้ผมเป็นพิเศษนะ ส่วนหมวกนะครับ ผมก็จะใช้หมวกสีขาวนะ ทำมาผมมีหมวกหัวคาบุกิด้วยนะ นี่ มีหัวคาบุกิ โอ้ มันบักนะครับ นี่หน้ากากนะ ถอดหน้ากากก่อน หัวคาบุกิ นี่ ใส่แล้วมีพระอาทิตย์ด้วย โคตรโก้ ธรรมดา มาเมีย กางเกงครับ ก็เป็นกางเกงนี้นะ เกงนี้นะ แล้วก็รองเท้านะ ก็จะเป็นรองเท้านี้นะ ธรรมดา รองเท้าอื่นก็จะ นี่ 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 นี่คือรองเท้าธานอสนะ โอเค นี่ก็คือรองเท้านี้ ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นแค่นี้แหละ ไป เราไปเริ่มกันเลย Are you okay 99 เลเวล 1 บักกะปามจริงๆ มาเราจะไปเล่นนี่กัน ไปกันทุกคนนะ ไม่รีรอ กูยังไม่ได้ใช้งานในคอมเลย เอ้ย มึงช้าจังวะ แรงมันอาจจะไม่ค่อยดีนะ กูเล่นธรรมดาทะเลทรายนี่แหละ ผมว่าอยู่แคนนีโวนะคะ ใครก็ดูเป็นหัว ใครจะเข้าก็เข้านะครับ อนุมัติออโต้นะ โอเคนะ จะปิดอนุมัติออโต้ได้ถ้าเมื่อเลเวล 2 จะเทสแคน ถ้าเลเวล 2 ผมจะเทสราคาแล้วนะ ใครจะเรียกว่าเข้าก็รีบเข้านะครับ ผมจะเทสแคนแล้วนะ ตอนนี้ผมยังไม่เทสนะครับ มาเราให้เขา ไอ้เหี้ยนี่ก็มอดนี่ เอาไม่ได้มอดอันนี้ ไอ้เหี้ยนี่ก็มีรอยสักเหรอ กูเพิ่งรู้นะ ผมทะลุกำแพงด้วยแหละ ทะลุกำแพงนะ นี่ เห็นไหม กูเข้ามาทางใน ชิบหายแล้วกู เมื่อกี้กับดักเดียว ชิบหาย ไม่ได้แต่ โอ้ย ต้องแค่ยิงเลย นี่แต่นรก อย่าเพิ่ง ขอวิ่งเล่นก่อน พวกมึงแม่งวิ่งตายห่ากันหมด พาพวกกูซวย พวกมึงพาพวกกูซวยอีกแล้วนะ กูจะบอกเลยว่าพวกมึงเนี่ย โคตรโง่ เอาบอกเลย ไปดูต้นทาง มาลงมานั่น นั่นเนี่ย กูได้เวลาต่อยมันละ มึงยิงมันล้มใช่ไหม กูซ้ำต่อแค่นั้นแหละ มึงไปไหน มึงไปไหนไม่รอดหรอกไอ้ควาย โดนต่อยหัวนี่แหละ โดนกูต่อยหัว มึงอย่าเป็นบ้าเลยน้อง พ่อมึงดิ ควยพ่อมึงนรกไอ้สัตว์ ควยพ่อมึงนรก อยู่ก็ด่ากูเฉย ใช้เสิร์ชต่อนะครับทุกคน เสิร์ชผมคมนะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยคมนะ เพราะว่าเล่นไม่ค่อยได้อะ ต้องใช้ซอง ไม่มีซองอะ โทษที อีเสิร์ชผมจะพยายามยิงทีละนัดได้นะ ไม่อยากยิงหลายนัด คนเล่นไม่เป็น คนเล่นอีเสิร์ชไม่เป็น เขาก็จะยิงทีละสองนัดนะ ไม่น่าพูดมากดิ ไอ้เอ้ย มึงก็มอดใจ เอาไม่ใช่มอดดิ มึงก็มีรอยสักไอ้เหี้ย ฝั่งโน้นไม่ใช่มี ดูกูคานิโวคนเดียวอี ไม่ไหวเลยครับทุกคน แม่ง พอเสร็จคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเอาลงคลิปผม กูจะไม่ตัดต่อก่อน เพราะเดี๋ยวโทรศัพท์กูคลิปหายไปดิ ไอ้เหี้ยนี่ก็เดิน โอ้มึงถอดเสื้อด้วยโคตรโก้เลย โดยไม่มีรอยสักหาอะไรเลยชิบหาย ไอ้เหี้ยด้านบนแม่งก็นั่น ก็ยิงอย่างเดียวไม่รู้แห่รู้ตีอะไรเลยชิบหายเอ้ย โดเกอร์ เพิ่งตื่นเข้าใจไหม เพิ่งตื่นก็จะแบบนี้แหละเนาะ ใช้ซองแล้วมา เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรโก้เลยทุกคน แม่งใช้ดูปืน แม่งโคตรโก้ กู มันเอาอะไรวะตั้งไม่ได้ครับทุกคนโทษทีโทษทีโทษที แม่งเอ้ย กูไงอีกแล้ว เกมกูต้องเสียมือ ไอ้ควาย มึงก็ได้แค่เจาะไอ้วอลแล้วก็ตั้งไปเรื่อยๆ มึงก็ไม่รู้แห่รู้ตีเลยว่าข้างล่างมันมีคนอีควาย มันปาระเบิดใส่มึงมึงก็ต้องหลบไปทางนี้ แล้วมันก็ทะลุหน้าต่างออกมาแค่นั้นแหละ มันตามหลังมึงไงไอ้ควายนั่น แล้วมึงก็หลบเข้าบ้านนี้ มึงไม่เข้าบ้านมึงก็ตาย แล้วทุกคนมันก็ตายถ้ามันไม่เข้าบ้านเห็นไหมมันก็ตาย มันต้องเข้าบ้านก่อน ถึงอะไรมันเข้าบ้านมามันก็วิ่งชาร์จแค่นั้นแหละไอ้ควายมึงไม่โง่จริงกูไม่โง่ทุกคน เสียใจอะว่ะ กูใช้นี้แล้วกันไอ้เหี้ยไม่ไหวละ ถ้ามึงให้กูซื้อยาไม่ได้ ปกติผมจะใช้ตัวผู้หญิงนะครับทุกคน แต่ไม่ใช้นะเฮียกูขี้เกียจ ทำไฮไลท์แหละควาย กูขี้เกียจพูดขี้เกียจแห่ตีอะไรไม่รู้ ผมจะใช้เวลาเงียบๆนะครับ โดน ป้ามึงไอ้สัตว์ เอากูไม่เล่นเลย ยิงกูให้ตายแล้วกูจะไม่เล่นกับกูรีบพอ แม่งเอ้ย กูออกไม่ได้ด้วยเนี่ยโอ้ กูเตะ กูฝึกมาไม่ได้ยี่เลยเลยกูต้องไปเรียนกับอาจารย์ใจแล้วมั้ง เอาไอ้เหี้ยทำไมมันอย่างนี้ล่ะ มันแต่จุดนี้นี่จะทำไมมันเปลี่ยนจุดได้วะ MVP นี่กูยังไม่ได้ยิงตะกะตัวเลยใช่ไหม กลายเป็นไก่เลยนะเฮียเอ้ย ไม่สนุกเลยทุกคนกูเหนื่อย บ๊ายบายนะทุนบ๊ายบาย เพิ่งได้ทาเต้นนะก็เติมมา2 ล้านทุกทีไม่อยากจะโม้เนี่ยเพชรเหลือ3เพชรละ อันนี้เพชรเหลือ3 ล้านนะ นี่ skin ล่าสุดนี้ผมเป็นคนคิดค้นนะครับ ถ้าใครซื้อปืนนี้ครับต้องระวังตรงท้ายหลังด้วยนะฮะ ถ้าคุณเอามาแตะตรงไหล่มันอาจจะตายก็ได้นะ มันคมมากนะครับ คุณอาจจะแขนขาดหรือว่าเป็นแผลนะ คุณต้องระวังปีกด้วยนะปีกมันเกะกะใครที่ ผมเป็นคนมองนะใครที่เกะกะปีกนะก็ตัดปีกออกแม่งเลยนะครับ ส่วนเขานี่ครับ มันเกะกะคุณก็ตัดออกแค่นั้นแหละครับ แต่ต้องตัดทีละเดือนนะครับ เพราะมันจะงอกใหม่ขึ้นมาอีกนะ แมกกาซีนนี่ก็ถอดไม่ได้นะ มีทางเดียวก็คือต้องตัดนะครับ ตัดแล้วก็ใส่กระสุนเข้าไปนะครับ ใส่กระสุนเสร็จปุ๊บ คุณก็เอากาวร้อนกาวตาช้างนะครับ มาทาตรงตีน ตรงที่ใส่มันนะครับ แล้วคุณก็แตะกลับเข้ามานะครับ กระสุนหมดอีกใช่ไหมครับ คุณก็ตัดออกมาแค่นั้นแล้วมันจะไปยากอะไร ความสามารถพิเศษนะครับ ยิงแล้วมันก็จะไม่ทะลุแค่นั้นแหละครับ สามารถพิเศษแล้วยิงแล้วจะเป็นน้ำนะครับ โอ้โหโคตรโก้ ความสามารถพิเศษนะครับ ยิงแล้ววิญญาณคุณก็จะออกจากร่างนะครับแค่นั้นแหละ ความสามารถพิเศษนะ คุณจะโดนสายฟ้าฟาดนะครับ แล้วมังกรคุณก็จะออกมา แล้วมันก็จะพ่นไฟใส่คุณครับ นี่ ใครเกะกะปีกก็ตัดออกมานะครับ